สวัสดีตอนเย็นครับ มากินข้าวเย็นกันนะครับ จะใช้คำว่าข้าว ใช้คำว่าผักดีกว่า เพราะว่ามีแต่เมนูผัก อันนี้เป็นต้มจืดครับ มีผักเป็นส่วนประกอบเยอะมาก แต่ว่าเนื้อก็เยอะเหมือนกัน การได้ซดน้ำร้อนๆเป็นอะไรที่สดชื่นมากครับ นะครับ เรามีปลาร้าสับ ซึ่งปลาร้าสับที่ดีครับ มันจะดีมากถ้าได้กินกับผักชีจีนครับ ทุกคนครับ นี่ อืม อร่อยครับ หวานมาก กินด้วยกันนะ สืบเนื่องจากว่าเราอะลดน้ำหนักครับ เราก็เลยพยายามกินผักให้เยอะขึ้น ซึ่งก็เยอะจริงๆนะครับ อันนี้ก็คือผักในต้มจืด อืม หวาน แต่ผักชีจีนชอบมากครับ เวลากินกับน้ำพริกหมูเนาะ จะอร่อย แต่ว่ากับปลาร้าสับก็อร่อยเหมือนกันครับ นี่ครับ อันนี้คือถั่วครับ ถั่วต้มเนาะ อันนี้คือถั่วพลูนะครับ แต่ชอบมากก็คือเป็น <coughs> กะหล่ำ กะหล่ำมันมันหวาน ผักก็คือล้างสะอาดแล้วนะครับ แครอทก็มีนะครับ แต่ว่าเราไม่ค่อยชอบ แล้วก็อันนี้คืออะไร หัวไชเท้าเหรอ นุ่มดีครับ กินผักเยอะๆครับ มีประโยชน์ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วย หมูเด้งครับ กินบ้างเนาะ คือเราอะ move on จากผักชีจีนกับปลาร้าสับไม่ได้ สิบห้าบาทครับ ปลาร้ากระปุกละสิบห้าบาท ซึ่งก็กินทีเดียวหมด ส่วนผักเราซื้อมาสิบบาทครับ ผักชีจีน กินไปครึ่งหนึ่ง หอมและอร่อย จริงๆแล้วเรามีน้ำพริกกะปินะครับ เรามีน้ำพริกกะปิอยู่ แต่ว่า นี่ครับ น้ำพริกกะปิมันก็จะเผ็ดเนาะ เราก็เลยไม่กล้าตักเยอะ แต่ปลาร้าสับครับ อร่อย อร่อยจริงๆ อยากให้ทุกคนลองกินเหมือนเราครับ ลอง แต่ว่ากินปลาร้านิดเดียวพอครับ อย่ากินเยอะมันเค็ม นะครับ นะครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ บ๊ายบาย